สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเที่ยวอีกแล้วนะ ซึ่งเราจะพาเที่ยวไปร้านกาแฟนั่นเอง
นายน้อยจะพาไปร้านกาแฟนั่นเอง วันนี้โรงเรียนนายน้อยหยุด
หนึ่งวัน
1 วัน แต่จะเป็นร้านอะไรนะเดี๋ยวนายน้อยพาไปนะครับ
ครับ
ไป
ไป
ถึงแล้วเราอยู่กันที่หนองน้ำเขียวไฮปาร์ค นี่ค่ะ
ตัวนี้เป็นร้านกาแฟใช่ไหม
เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลย มีกิจกรรมก็คือมีในน้ำมีปั่นเรือ มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูข้างในกัน ไปดูกันค่ะ
ป้า
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
เพราะว่าเรามาเล่นนี้เอาทุกคนแย่งทุกคนแย่งแล้ว
เขาไม่ได้แย่งลูก
ไปเปล่าปั่นเรือเปล่า
โอ้มาม่าไม่กล้าลงแล้ว
นะ
ลมเย็นสบายมากเลย
ตรงนี้มีที่ตรงที่ผ้าด้วยค่ะ
หนองน้ำเขียวไฮปาร์ค
มีตรงที่ผ้าด้วย
มีข้าวด้วย ตั้งอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะทุกคน เป็นหนองน้ำเขียว
รถชมวิวเราสามารถชมวิวได้ตรงนี้
ออกไปนิดนึงก็จะโผล่ทะลุ331แล้วก็เป็นหัวกุญแจ
หัวกุญแจหัวกุญแจ
หัวกุญแจ ตรงนี้มีกิจกรรมหลายอย่างเลย มีพวกเจ็ตสกี มีเรือถีบ มีกาแฟ มีอะไรเงี้ยค่ะ
เรามาตรงนี้นะ
แต่เห็นที่ป้ายเขาบอกว่ามันมีลานกางเต็นท์ด้วย แต่เราไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหน
ยังไม่เปิด อยู่มุมไหนก็ไม่รู้
ส่วนลานเจ็ตสกีจะอยู่ฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟ พลาดไม่ได้ก็ต้องไปชิมกาแฟกัน
ที่
ไมโลกับชาเขียวค่ะ
แม่เอาอะไรดีคะ
น้อยกินอะไรดีครับ
ไม่เป็นไรป้าเอากาแฟไหมคะ
เอาครับ
เอาลาเต้เย็นหนึ่งค่ะ
น้อยมาน้อยนั่งนี่แล้ว มานี่มานี่มานี่
นี้หัว
นี่ไปนั่งโต๊ะนู้นเชิญไปนั่งโต๊ะนู้น มาเดินไป
ไม่ใช่เล่นด้วยอ่ะ
เล่นเปล่านั่งชิงช้าเปล่า
เล่น เล่นกดตกนะ
อืมนั่งตัวนี้
แค่ตรงนี้ป่ะ
เออนี่นั่งตัวนี้
โอเคเราจองแล้ว
<laughs> ปั่นเรือเปล่า
ไป
เด้อจริงอ่ะกล้าเหรอ
ไป โอ้โหมีคนวิ่งด้วยแล้วก็เรา ตรงนี้ก็เราพี่เขาบอกว่าให้เราจองเก้าอี้นั่งด้วย แล้วเรามีที่ปั่นเรือด้วยนะดูจุดชมวิวเราสามารถนั่งดูจุดชมวิวได้ดูครับ นี่
อืม
ตรงนี้เราสามารถดูลูกออสได้หรือว่าคนปั่น อันเนี้ย
นี่ มีลูกออสเลยลูก
ใช่
มีลูกออสด้วย
เมื่อกี้เรากำลังเดินอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมันเจอลูกออสตรงนี้
อืม
ก้อนหินตกข้างก้อนหินอะ
อืม
แล้ว
มันเป็นยังไงลูกออส
น่ารักอะ
น่ารัก
ใช่เราไม่สามารถกินได้ต้องรอให้มันโตเป็นกบก่อืน
อ ม
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last.
ไปสั่งคะเอาอะไรไหมคะ ไม่เอา เออไม่ได้สั่งให้ครับ
ครับ
แล้วเอาข้าวเปล่า
เอาครับ
อร่อย
ว่าหลับตาดูสิว่าหลับตาหลับตาแล้วลองชิม หลับตาชิม
อร่อยไหมคะ ช็อกโกแลตเย็น
แต่ว่าตอนนี้เราจะกินกาแฟนะครับหนูกิน
หนูกินช็อกโกแลตเย็น
หนูจะกินช็อกโกแลตเย็นแล้วครูบาบากินรสชาติอะไรนะครับ
ป๊าป๊าเป็นรสเป็นลาเต้ครับ
นี่ป้ากินกาแฟลูก ลาเต้ครับ
แล้วของมามิเป็นรสชาติอะไรครับ
อเมริกาโน่
ของหนูเป็นรสชาติช็อกโกแลตเย็น
เลมอน
อืม
อร่อยไหมครับลูก
อร่อย
อืมรีวิวด้วยลูก
อื
เป็นไงมั่ง
ม
อร่อย
อร่อยเหรอ มาอีกแล้วท่านี้ <laughs> โย โย่
พอแล้วครับ
อ้วก
จะอ้วก จะอ้วกว่าก็จะอ้วกกันดิ
เดี๋ยวหนูเอาวันนี้มาใส่ดู
ข้าว
อืม ก็เกิดนี่
ไม่ดู เนี่ย
อืม อร่อยไหม
ก็ชิมได้สักเก็บเป็นน้ำจิ้ม ป๊าป๊า คนว่า หนูรักป๊าป๊านะที่พาหนูไปเที่ยวอ่ะ
ครับ ครับ
หนูรักป๊าป๊านะ
ถ้าป๊าป๊าไม่พาเที่ยวก็ไม่รักป๊าป๊าใช่ไหม
รัก
รักเหรอ
รักครับ
รักมากไหม
รักครับ
รักมากไหม
รักครับมากเลย
เท่าไหน
เอ็ด
ส้มตำอร่อย
ให้มาเยอะอร่อยหอม ชิมแล้ว
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหรอ
ซอสเหมือนกันลูกกินได้เหมือนกันลองชิมดูสิ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันลูก
ไก่ครับ
ไก่เกิดก่อนเหรอ
ไข่เกิดก่อนไข่เหรอ
เหรอจริงเหรอ จริงเปล่า ไก่กับไข่อะไรอร่อยกว่ากัน
ไก่
ไก่
ไก่ยืนหนึ่ง
ไก่ยืนหนึ่ง ไก่เต็มบ้านไปหมดเลยมากินไก่อยู่เนี่ย
ว่ายไก่เต็มบ้านเลยกินไก่ทอด
มานี่มานี่มานี่แม่น้อยจะพาไปไหน ขึ้นข้างบนใช่ไหมลูก อ่ะ
เนาะ
ค่อยๆเดินขึ้นมาลูก
กูตกใจอ่ะ
ไม่บอกหรอกจับดีๆ ขึ้นทีละขั้น
มีอะไรค่ะแล้วก็ตก
ไปขึ้นทีละขั้นไป
เฮ้ยพี่จระเข้
มีเปล่า ไปค่อยๆ
มาที่อันนั้นอ่ะ มาที่ร้านอาหารอันนั้นอ่ะมาที่เราไปกับใครนะ
นี่ ฮะกับใคร
กับ
มามีอีกชั้นหนึ่งลูกน้อยๆมาทางนี้ ทางนี้
เหมือนร้านอาหารอันนั้นน่ะเหมือนที่เราไปทานกับพ่อตากับลุงเดียวอะ
ตรงไหนเนาะป๋าจำไม่ได้
ตรง จระเข้มันจะไปนู่นหนูก็เลยต้องไปฟังโน่นมีเข้ด้วย
<laughs> มีเคด้วย อ่ะ
ขึ้นไหวไหม
ได้ไหวไหม
ผมว่าจับมือหนูหน่อย
อ่ะ ไป กึบ กึบ
กลัวตก
ไม่ตกหรอกลูกค่อยๆเดิน สวยไหมอ่ะข้างบน
โอ๊ยกลัว
<laughs> สวยไหมข้างบนอ่ะมานั่งตรงนี้ เอานั่งลง
กลัว
นี่วิวข้างบน
บ๊ายบาย
วิวข้างบนสวยงามมากเลย
มีสีฟ้าด้วย นะคะ เราจะไปดูตรงริมตรงนู้นกัน เราจะสังเกตว่าเห็นใคร
เห็นไหม กลัวความสูง <laughs> กลัวความสูงทั้งพ่อทั้งลูก แต่ขึ้นมาเก็บ ภาพบรรยากาศข้างบนให้ดู นะ
กลัว
สวยงาม
ฟ้าฟ้า
แต่ไม่รู้ลานกลางไอ้น้อยรอป๊าป๊าก่อน ไม่รู้ลานกลางเต็นท์เขาทำตรงไหน แต่เห็นว่ากำลังทำอยู่เนี่ยครับ วิวด้านบนตัวนี้น้ำ สวยจังเลยนู่นครับ ปั่นเรือเล่นกัน <laughs> เป็นไรอะลูก ไป
กลัวตก
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves.
มารีวิวด้วย
There's no one I can turn to. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on,
ฝั่งนี้ก็จะมีที่นั่งอยู่
moving on.
ตรงนี้ลมเย็น
I know times are tough, but I've had enough.
โอ้ บึงมันใหญ่เนาะ
Moving on,
อีกฝั่งหนึ่ง
moving on.
นี่มีห้องพักด้วยเหรอ
มีหลายหลังอยู่นะ ตรงห้องพักตรงห้องน้ำข้างนอก
อ๋อมีห้องน้ำ แต่ไม่รู้ที่กางเต็นท์ก็ทำไว้ตรงไหนเนาะ
ที่แล้วดูโอ้ยดูดอกทองกวาวทองกวาวสีส้มหรือสีแดงนี่สีส้มๆนี่สวย เป็นดอกทองกวาว
ว้าวเป็นไงครับคุณ
สบาย
สบายเหรอ อิ่มสบายแล้วใช่ไหม
กลับบ้าน
<laughs> จะกลับบ้านแล้วพออิ่มแล้วจะกลับบ้านแล้ว
น่าจะอยู่เนี่ยแหละเพราะห้องน้ำกลางเต็นท์
อืมอืมอืม
ห้องน้ำสามารถขัดเต้นได้เหรอ
อืม
นี่ค่ะเพราะห้องน้ำกลางเต็นท์เออสวยดีนะความจริงจะทำแค่นี้ก็สวยแล้วนะ
นี่ไงห้องน้ำอ๋อใช่ใช่
ทำอะไรนะ
เดินไปดูเผื่อหมอนี้จะพามากางเต็นท์
อืม
เอาไม่อยากมา ตอนนี้มันคล้ายๆบ้านของลุงโลดเลย
เหมือนบ้านลุงโนดเลยเหรอ
เหมือนบ้านลุงโนดเลย
<laughs>
ลานกางเต็นท์เขากางกันตรงไหนอ่ะ
ช่วงเนี้ยค่ะ
อ๋อลาน
อ๋อตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเขามีคนมากวาดให้แล้วก็ตามคนก็มีโต๊ะมีอะไรมีไฟติดกลางคืน
อ๋
อืม
ล้อมรถอะค่ะ
ก็คือแค่
ค่ะ
อ
ตรงจุดนี้ก็
หน้าเต็นท์อยู่ตรงนั้น
น่าจะรับจำกัดเนาะ
ก็ถ้าเกิดมีแล้วถ้าเกิดพี่เป็นครอบครัวคือ มีโต๊ะมีอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะทำนองนั้นค่ะ
อืม แต่มีแค่โซนเดียว
คือถ้าเกิดไม่มีใครถ้าเกิดเงียบแบบมันก็ไม่มีใครยุ่ง
มีแค่โซนนี้ใช่ไหมครับ อืม
มีแค่โซนนี้ใช่ไหม
ก็หนูก็ไม่รู้ส่วนมากเขาจะตั้งกันตรงเนี้ย
จนเดียวเหรอ
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะกางกันตรงนี้ใช่
ฝั่งโน้นหนูยังไม่รู้ค่ะ
อืม
ไหม
เดี๋ยว ค่ะ
ถามดูเพราะว่าสายกางเต็นท์เหมือนกัน
รู้ประมาณเนี้ยค่ะเนี่ย
<laughs> ตัว
โอ้แดด
ช่ว
เล็กชอบมากาง
ออกแล้วเนี่ย
งนั้นบางคนก็หนูเห็น2
เต็นท์
วันมาก็มีติดไฟมีมาร้องเพลงแล้วก็ แบบเปิดลำโพงฟังเพลงเงี้ย
อ๋อ
ค่ะเนี่ย
แต่ห้องน้ำเยอะหลายห้องเลยคิดว่า
โอเค
ค่ะ
ลานแบบลานเยอะเลย
เป็นข้อครับ
ห้องน้ำสวยมาดูแบบไว้สิคะ
อืม
ห้องน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
มีที่อาบน้ำไหม
มีครับ
มี
<laughs> มีที่อาบน้ำไหมใช่ป่ะ
อ๋อ
แล้วบางคนมาเนี่ยตัวเล็กแต่เขาจะขับเรือนะ
เจ็ตสกีนู่นเลยเจ็ตสกีตรง
อืม
เจสกีมันไหน
นู้นเอาเข้ามาดูห้องน้ำแยกเป็นที่เขามีหลายห้องแยกเป็นห้องอาบและห้องส้วม
อืม
นี่ไงตรงนี้มีส้วม
เออเป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ข้างในเป็นเหมือนแผ่นใสเนาะ
ห้องน้ำเพียบเลย
เป็นการต้นไม้ใช่ค่ะห้องน้ำหลายห้องเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้องนี้มีส้วม มันไม่รู้คือส้วม
ห้องนี้เป็นห้องส้วมค่ะแล้วก็อาบได้ด้วยมีฝักบัว
ไม่เพิ่งจะมาเปิดก็ยังไม่ค่อยของพี่เท่าไหร่
เดี๋ยวไปรีวิวให้เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
พอดีทำช่อง
ถ้าก่อน
อาหารก็
ยูทูบ
ใครดู
อร่อยใช่ไหมคะ
ถ้าก่อน
ค่ะขอบ
พี่คะพี่คะดู
ไก่ทอดอร่อยไหมคะบอกพี่
ห้องน้ำหลายห้องมาก
พี่ ดูช่องของหนูด้วยนะคะ
อย่าลืมดูช่องของหนูด้วยนะคะ
ช่องหนูคืออะไรอ่ะพี่โมได้ติดตาม
ช่องอะไรครับ ช่างเที่ยว
กดไลค์ให้ด้วย
อะไรนะช่องอะไรนะ
กดไลค์ให้ด้วยครับ
ชื่ออะไรครับช่อง
เห็นน้อย
เนน้อย
ช่างเที่ยว
ช่างเดียว
และถ้าเกิดพี่โมไปทักจำได้ไหมเนี่ยช่างเที่ยว
กดไลค์ อ๋อ
จะจำพี่เขาได้ไหมครับ
ก็ จำ แต่ว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยหนูจะได้ลงคลิปใหม่
ได้กดเลยแชร์เลย
มีขายช่องด้วยนะ
<laughs> มีขายช่องด้วย
อันนี้กี่ขวบคะ
6 ขวบ
ให้แตะเอียพี่โมด้วยโอ้ยัเฮงเฮงรวยๆ
คร บ
<laughs> ไป
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดรวยๆนะพาพี่โมไปนี่นะ
ตรงนี้เป็นอะไรนี้มันเป็นห้องอะไรเอ่ย
ครับ
ห้องเก็บของ
ห้องล้างจานค่ะ
ล้างจานอ๋อนี่ค่ะเป็นห้องล้างจานนี่ปลูกไม้ไผ่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็เวลาล้างก็จะปิด
ทำสวย
สวยเลย
อะไรเงี้ยค่ะ
ร้อนนะครับ
สวยเลย
ร้อนแล้วค่ะ
นอนแล้วครับเดี๋ยวก็กลับแล้วครับป่ะ
เนนน้อยเหรอครับ
พาไปดู
เดี๋ยวให้น้องวันใหม่ไปติดตามนะครับ
<laughs>
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับถึงเวลาต้อง วิ่งหนีแดด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เจสสกีไหนอ่ะ
ดูแต่ร่มรื่นนะก็คือความจริงก็กางได้หลายหลังอยู่นะ
เจสสกีไหนคะมามี
นู่นจอดอยู่ตรงนู้นคะเจ็ตสกีจอดอยู่ตรงนู้นคะ
แต่เห็นน้องเขารีวิวอ่ะมันมีอีกฝั่งหนึ่งนะลานกลางเต็นท์อ่ะ
พี่เขาบอกอยู่แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่ายังไม่รู้ไง
เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดไง
แต่ถ้า
แต่เขาเปิดฝั่งนี้แล้ว
เปิดก็คือโซนนี้
อืม
อุ้ยตรงนี้สบายเลยนะไม่ร้อนคือต้นไม้แล้วลมฝั่งนี้มันติดน้ำ
อืม
แต่ว่ามันได้ความเย็นลมมันมาตลอด
น้ำใสแจ๋วเลย
ถ้ายังไงก็อยู่อย่างเงี้ยโอเคเลยใกล้ๆบ้านเนาะไม่ไกลมาก
อืม
แต่ว่าทำไมแล้วแต่ว่า
แต่ห้องน้ำก็ทำไปเยอะมาก
ใช่
อันนั้นพี่แอนที่ว่าสร้างห้องน้ำให้เหรอ
อืม
ไปเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมากางเต็นท์กัน
อืมใกล้ๆบ้านด้วย
<laughs>
อืม
เป็นยังไงคะสำหรับอะไรนะหนองน้ำเขียวไฮปาร์ค
อืม
ก็ ถือว่าโอเคเลย ลมเย็นกาแฟอร่อยอาหารอร่อยส้มตำอร่อยมากเลย
<chuckles>
<laughs> นายน้อยกินไก่หมดไหมครับลูก
รอ หมด
ได้เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวจะไปส่งนายน้อยที่บ้านคุณยายนะคะ
ครับ
ก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะพามากางเต็นท์กันเดี๋ยวรอให้จุดกางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งเปิดแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกัน เมื่อกี้พาไปชมมาละเดี๋ยววันหลังเราต้องได้มานอนกันสักคืนเนาะ
อืมน่าจะเย็นดีนะเพราะมัน
จะได้ <laughs> ใช่ฝั่งนู้นลมเย็นนะ
มีน้ำมีเขา
ลมเย็นตลอดเลย
อืม แต่แดดก็แรงดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะป้าเนี่ยนะฝากคุณผู้ชมติดตามหน่อย
กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเที่ยวเลยนะจะเล่าหนุ่มกินใหม่นะคะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบา
ปื๊ด
ย